สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ เข้าสู่ Wealth Journey เลยนะคะ อันนี้อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าเป็น EP แรกนะคะ ที่ป่านตั้งใจนะคะ จะมาไลฟ์นะคะ พูดคุยนะคะ กับทุกๆคนเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์เนาะ หรือว่าคอมเมนต์บอกป่านนิดนึงนะคะ ว่าภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะ เนาะ เดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกันนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้วันศุกร์ 10:30 นนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่า โอ้โห คนเข้ามาดูค่อนข้างเยอะเลยนะ แสดงว่าเป็นวันศุกร์ใช่ไหม สิ้นวันสุดท้ายของการทำงานนะคะ ก็น่าจะ ผ่อนคลายเบาๆ งานไม่หนักใช่ไหม วันนี้ก็จะมาเปิดตัวนะคะ EP แรกนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นความตั้งใจแล้วกันนะคะ ที่ป่านตั้งใจอยากจะทำไลฟ์ขึ้นมานะคะ เพื่อมา พูดคุยมาบอกเอาเป็นว่า มันมีข้อมูลอะไรเด็ดๆ เรื่องราวอะไรดีๆ เคล็ดลับเทคนิคที่อยากจะเอามาแชร์มาแบ่งปันนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า ถ้าไม่บอกไม่พูดมันเหมือนมันทนไม่ได้อะ มันอัดอั้นอะ วันนี้เหมือนอยากจะชวนทุกคนแบบไปกินของอร่อยๆด้วยกันนะคะ ความรู้สึกแบบนั้นเลยนะคะ อุ๊ยแวะทักทายกันนิดนึงนะคะ คุณสกลหรือเปล่าคะ คุณสกลนะคะ บอกว่าชัดครับนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ ป่านเองนะคะ คนดีคนเดิมนะคะ จากสองซิดเล่าการเงินนะคะ เชื่อว่าทุกคนน่าจะพอเริ่มคุ้นตากันบ้างแล้วแหละ FC สองซิดใครมาจากสองซิดบ้าง พิมพ์มาบอกกันหน่อยได้ไหมคะ กด1มาบอกได้ไหมว่าตามมาจากสองซิดนะคะเนาะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะคะมาค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือพอมันมีเรื่องราวมีแบบ ข้อมูลบ้างความรู้บ้างหรือประสบการณ์ที่เราไปเจอมาแบบนี้ค่ะ มันก็เลยเป็นเรื่องที่อยากจะมาแชร์มาแบ่งปันนะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกคน ก็เลยเป็นที่มาค่ะของ EP นะคะ ที่เราตั้งใจจะทำนะคะ ก็คือ Wealth Journey เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้ค่ะนะคะ ก็จะมีติดต่อเขาเรียกว่าติดตามเราปั่นได้เรื่อยๆนะปั่นจะมาไลฟ์ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะ 10:30 น. 6 วันจุกๆเต็มๆกันไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใครว่างวันไหน 10:30 นนะคะ มาพูดคุยมาติดตามมาพบเจอกันได้นะคะ โอเค ประมาณนี้นั้นเดี๋ยวเราเข้าหัวเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ ก็วันนี้นะคะเรื่องที่ป่านจะเอามาบอกนะคะแบบว่าเฮ้ยเรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เลย ซึ่งเอาจริงๆก็เป็นเรื่องของไม่พ้นเรื่องของการเงินนะคะ ก็ยังขอวนอยู่ในเรื่องของการเงินก่อนก็แล้วกันนะคะ จริงๆต้องบอกว่าการเก็บออมเงินน่ะมันเป็นเรื่องที่ทุกคนอยากเก็บอยู่แล้วถูกไหมไม่มีใครหรอกไม่อยากเก็บเงินไม่มีใครไม่อยากมีเงินเก็บดีกว่าต้องใช้คำนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเก็บออมเงินเป็นเรื่องที่ทุกคนอยากจะมีเพื่ออยากจะมีเงินใช้เป้าหมายแตกต่างกันไปนะคะแต่ประเด็นคือบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มเก็บยังไงหรือเราจะออมยังไงใช่ไหมวันนี้ปั่นก็เลยเหมือนมามีวิธีนะคะมีเทคนิคเคล็ดลับละกันนะที่จะมาแบ่งปันนะคะว่าเราจะทำยังไงถ้าเกิดวันนี้ เราอยากเก็บเงินแต่ปั่นมองว่าถ้าวันนี้เราเริ่มจากปริมาณเงินน้อยๆก่อนวันหนึ่งเราสะสมไปเรื่อยๆค่ะมันก็จะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ให้กับเราได้นะคะและเชื่อว่าค่ะเริ่มต้นกันที่ 5,000 บาทเนี่ยทุกคนทำได้อยู่แล้วแล้วปั่นเชื่อว่าหลายๆคนทำได้ดีอยู่แล้วด้วยนะคะเก็บกันได้มากกว่านั้นด้วยนะคะแต่ว่า วันนี้เอามาเป็นเคล็ดลับกันละกันสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นเก็บออมหรือแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอยากจะทำ challenge ให้ตัวเองอ่ะเคยเป็นนะบางทีเก็บเฉยๆมันก็รู้สึกว่าแบบมันธรรมดาแต่วันนี้เราอยากจะแบบเหมือนมี challenge ให้มันรู้สึกเอ้ยเก็บไปด้วยตื่นเต้นไปด้วยระหว่างทางนะคะก็เลยเอามาแบ่งปันกันนะคะว่าเคล็ดลับเก็บเงินครึ่งหมื่นนะคะอย่างไรภายใน2เดือนนะคะต้องบอกว่าครึ่งหมื่นก็ฟังดูแล้วเยอะนะใครแบบรู้สึกว่าเฮ้ยบางคนครึ่งหมื่นเนี่ยเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะใครแบบเอาเงินไปทำอะไรได้บ้างนะคะพิมพ์มาบอกมาแชร์กันได้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันที่เคล็ดลับแรกกันเลยดีกว่าซึ่งปั่นมีให้ทั้งหมด3เคล็ดลับนะคะง่ายๆที่ทำได้แล้วก็ใครที่ทำเห็นแล้วฟังแล้วรู้สึกว่าอยากลองทำนะคะก็เอาไปปรับทำเอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะมาที่อันแรกเลยนะคะต้องบอกว่าอันเนี้ยเบสิกสุดๆก็คือ เคล็ดลับแรกวันนี้ถ้าเราอยากจะเก็บ 5,000 ให้ได้ภายใน2เดือนค่ะอันนี้ง่ายที่สุดเลยก็คือเอา2เดือนนะคะหรือ60วันหารมันไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นหารออกมาแล้วนะมันก็จะตกเฉลี่ยนะคะเก็บกันอยู่วันละประมาณ84บาทต่อวันเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ตื่นเช้ามาปุ๊บ เอา84หยอดกระปุกเลยค่ะหรือใครแบบทำเก็บออมผ่านบัญชีดิจิตอลแบบนี้นะคะก็โอน จากบัญชีนึงเนาะไปเก็บอีกที่บัญชีนึงได้เลยนะคะแนะนำให้แยกอีกหนึ่งบัญชีไว้เลยเพื่อที่เราจะได้ไม่ไปยุ่งกับก้อนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสามารถที่จะเอาแบบง่ายๆไม่อยากมีตัวเลขเยอะไม่อยากแบบคิดเยอะซับซ้อนนะเหมือนป่านนะป่านก็ไม่ใช่สายตัวเลขนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ตัดไปเลยค่ะเก็บ84ทุกวันทุกวันทุกวันค่ะพอเราเก็บได้นะคะ60วัน2เดือน เราจะมีเงิน 5,040 บาทเรียบร้อยค่ะอยู่ในบัญชีของเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแรกใครรู้สึกว่าเอ้ยวิธีนี้สะดวกจำง่ายไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องยุ่งยากนะคะก็สามารถเอาเนี้ยไปใช้ได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าอุ้ยวิธีนี้มันก็ง่ายไปบางครั้งอะไรที่มันง่ายๆมันก็อาจจะทำให้เราแบบว่าเอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเริ่มก็ได้ใช่ไหมคะก็งั้นขอเพิ่มให้อีกหนึ่งวิธีก็แล้วกันนะคะที่วันนี้เอามาฝากนะคะก็คือเคล็ดลับที่2นะคะนั้นเอาเป็นแบบนี้ปัดอันนี้ปั่นยกตัวอย่างมาให้นะเอาไปปรับได้นะคะก็ ถ้าอยากให้มันเหมือนแบบมี challenge ขึ้นมาหน่อยนะเอาแบบนี้ไหมนะคะเก็บเดือนแรกนะคะวันละ80บาททุกวัน เก็บเลยนะคะ80บาทโอนเข้าบัญชีทุกวันทุกวันเลยใช้เวลาในการเก็บออม30วันนะคะพอเข้าเดือนที่2เราก็เพิ่มเนาะ challenge ขึ้นไปนิดนึงนะคะเพิ่มมูลค่าเงินที่เราเก็บไปนิดนึงนะจะได้รู้สึกว่าแบบเอ้ยวันนี้มันเหมือนแบบจาก80เพิ่มไปเป็น100นะหรือถ้าเกิดใครเก็บมากกว่านี้ได้ก็เอาไปปรับได้เลยนะก็จากเดือนที่2ค่ะก็เพิ่มเป็นเดือนละ100วันทั่วค่ะวันละ100บาท เก็บกัน30วันค่ะเพราะฉะนั้นครบกัน6เดือนนะคะโทษค่ะ2เดือน60วันนะคะเราก็จะมีเงิน 5,400 ได้มากขึ้นกว่าการเก็บแบบวิธีแรกด้วยนะก็จะมี 5,400 แล้วว่าอยู่ในแบบบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครชอบตัวเลขนี้เผื่อบางทีเลข8เลข10เลข100อาจจะเป็นตัวเลขมงคลของแต่ละคนก็ได้นะคะก็สามารถที่จะเอาตัวเลขนี้นะคะไปทำได้นะคะนะ อันนี้ก็คือวิธีที่2นะคะก็ง่ายๆนะคะหรือจะปรับตัวเลขเพิ่มลงก็ได้นะคะอาจจะแบบเก็บเพิ่มกว่านี้หน่อยก็ได้เราก็จะได้เงินที่เพิ่มมากขึ้นนะคะนะแล้วต่อไปเป็นวิธีที่3เหมือนบอกว่าบางคนบอกก่อนว่าเฮ้ยพี่บางทีอ่ะมันก็แบบ มันก็เหมือนง่ายเกินอ่ะบางทีโอเคก็เดือนแรก80เดือนที่2 100นะคะบางทีก็อยากจะได้อะไรที่มัน challenge กว่านี้มีไหมนะคะบางคนชอบแบบสาย challenge จัดๆนะคะก็เลยมีวิธีที่3มาแบ่งปันกันนะคะก็ใครที่รู้สึกว่าแบบชอบตัวเลขเยอะๆอยากให้รู้สึกว่าแบบ ก็เลยไม่อยากให้มันแบบจำเจซ้ำซากเพราะบางคนก็อาจจะเบื่อง่ายถูกไหมคะปั่นก็เลยมีวิธีที่3มาแบ่งปันทุกคนนะคะก็ใครที่รู้สึกว่าชอบตัวเลขเยอะๆชอบความ challenge ชอบความท้าทายหนักๆอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถซอยย่อยเป็นทุกๆ10วันก็ได้ค่ะอย่างวันนี้ปั่นยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะทุกๆ10วัน วันแรกนะคะ10วันแรกนะคะเก็บออมกันที่50ก่อนเลยนะคะทุกวันวันละ50บาทไปเรื่อยๆเลยนะคะพอเข้าวันที่ ช่วงที่2ก็คือ10วันถัดไปนะคะช่วง11ถึง20วันเนี่ยก็เก็บกันที่วันละ80นะคะพอช่วงวันที่21ถึง30นะคะนี่จะสิ้นเดือนแล้วเนาะจะครบเดือนแล้วนะเราก็ปรับนะคะมาเป็นเก็บออมกันวันละ90บาทนะคะ พอเข้าเดือนที่2นะคะก็เริ่มเก็บวันละ100บาทนะคะในช่วงวันที่31ถึง40นะคะพอ41ถึง50ก็เก็บกันวันละ110บาท พอช่วงโค้งสุดท้ายค่ะ10วันสุดท้ายแล้วนะคะก็ปรับเป็น120บาทนะคะถ้าเราทำแบบนี้ได้นะคะครบ2เดือนนะคะก็จะมีเงินอยู่ที่ 5,500 บาทเลยทีเดียวค่ะเห็นไหมว่าการเก็บเงินครึ่งหมื่นใน2เดือนเป็นเรื่องที่ทำได้แล้วไม่ยากเลยค่ะขอแค่เราอาจจะเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งที่เราชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นเคล็ดลับไหน3เคล็ดลับที่ป่านเอามาแนะนำหรือถ้ามีวิธีการของตัวเองอยู่แล้วก็ใช้วิธีนั้นได้เลยเช่นกันนะคะก็เลือกหนึ่งวิธีที่เราชอบแล้วเราก็ลองทำวิธีนั้นค่ะแป๊บๆเอาจริงๆ1เดือนนั้นหมดไปเร็วมากๆเลยนะแป๊บๆหมด1เดือนแล้วนะคะเพราะฉะนั้น2เดือนนะมันเร็วมากๆแล้วถ้าวันนี้เราทำได้2เดือนเรามี 5,000 นะคิดดูสิอุ้ย4เดือนนี้เรามี 10,000 แล้วนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นค่ะมันมีการเก็บเงินหมื่นไม่ใช่เรื่องยากเลยแต่เราแค่เริ่มจากก้อนเล็กๆก่อนจำนวนเล็กๆก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะสะสมกลายไปเป็นเงินก้อนใหญ่ขึ้นมาค่ะพอวันที่เราทำได้ค่ะก็จะมีความภูมิใจว่าเฮ้ยวันนี้ เป้าเล็กๆมันเป็นเหมือน small win เล็กๆอะทุกคนที่อยากให้วันนี้เราตั้งเอาไว้แล้วเราก็ทำมันได้อย่างที่เราตั้งใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะคะหรือใครอยากจะเอาไปแบบ เอาไปปรับให้แบบว่าลูกๆนะคะใช้ในการเก็บออมก็ได้นะอาจจะไม่ต้องเป็นหลักแบบว่า80 100ก็ได้อาจจะเริ่มกันแบบ10บาท20บาทก็ได้นะคะหรืออยากจะเป็นแบบให้ป่านมาเนาะมาแบ่งเคล็ดลับนะคะว่าวิธีการเก็บออมสำหรับ น้องๆหนูๆเนาะในปริมาณที่แบบหลักวันละ5บาทวันละ10บาทแบบนี้นะคะเดี๋ยวป่านจะได้เอามาแชร์มาแบ่งปันให้นะคะก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่บอกเลยว่าทำได้จริงแน่นอนนะคะไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนแบบมีวิธีการเก็บยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นแบบง่ายๆก่อนที่เราเอามาแชร์ก่อนนะคะว่าเฮ้ยครึ่งหมื่นมันไม่ใช่เรื่องยากนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเก็บปริมาณที่มากขึ้นกว่านี้อยากจะ เพิ่มไปเป็น 10,000 20,000 นะคะก็ได้เลยนะคะหรือใครรู้สึกว่าเฮ้ยบางที 5,000 อาจจะยังดูเยอะเกินก็อาจจะซอยลงมาก็ได้นะเหลือเป็นแบบ 2,000 แรกแบบนี้ก็ได้นะคะหรือบางที 5,000 นี่แหละแต่อาจจะขยายเวลาออกไปก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้เห็นว่าถ้าวันนี้เราเริ่มเก็บออมเร็วอะค่ะ มันได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระยะเวลาที่มันนานขึ้นในการที่เราจะมีเวลาในการเก็บมากขึ้นเราก็สามารถเก็บต่อวันได้น้อยลงแต่ถ้าเกิดวันนี้เราเริ่มช้าแล้วเราต้องใช้เงินจำนวนเนี้ยในระยะเวลาอันใกล้มันก็ต้องแลกมากับการที่เราก็จะต้องเก็บออมต่อวันในปริมาณที่เยอะขึ้นนะคะเพื่อให้เราไปถึงยอดไปถึงเป้าหมายที่เราจะต้องใช้เงินนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆเนาะมันจะทำให้เรานะคะสนุกไปกับการเก็บออมแล้วก็ไม่กดดันตัวเองเกินไปด้วยแล้วก็มีระยะเวลานะคะในการที่เราจะออมของมันกับมันไปด้วยนะคะก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะที่เอามาแบ่งปันกันนะคะก็ใครที่แบบมาติดตามกันนะคะหรือชอบEP แบบนี้นะคะก็อยากให้ติดตามป่านนะทุกๆวันจันทร์นะคะถึงวันเสาร์ 10:30 น.นะคะที่ทาง Wealth Journey ทาง Money Diaries นะคะแล้วก็ทางช่องทางของ SN Group Advisory นะคะก็ติดตามได้เลยนะคะใครสะดวกช่องทางไหนก็ทักมา ติดตามได้กด follow กด subscribe ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่กด subscribe ฝากกดเป็นกำลังใจให้ป่านนิดนึงนะคะ แล้วจะมาให้เจอหน้าทุกๆวันเลย แล้วบางคนบอกว่าเบื่อแล้วอย่ามาบ่อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเบื่อก็จะมานะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะ ก็ ติดตามกันเยอะๆนะคะ หรือถ้าเกิดอยากให้ป่านมาแบบแบ่งปันมาพูดคุยเรื่องอะไรก็แชร์กันได้เพราะจริงๆแล้วอ่ะป่านไม่ได้อยากจะมาแบบโอ้ยวิชาการจ๋าขนาดนั้นรู้สึกว่าวันนี้เรา บางครั้งอะค่ะเราก็แค่อยากจะแบบมาแบ่งปันบางเรื่องที่เราอยากมันเป็นประโยชน์ต่อคน หมู่มากหรืออาจจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนการเงิน เรื่องของประกันเรื่องของภาษีนะคะเรื่องของงานที่ป่านทำอยู่แล้วนะคะหรือแม้แต่กระทั่งมุมมองการใช้ชีวิต mindset นะคะไลฟ์สไตล์ต่างๆความคิดหรืออะไรที่มันเป็นแบบฮิตอินเทรนด์อยู่ในปัจจุบันนะคะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะเมาท์มอยเหมือนกันนะคะจริงๆเดี๋ยววันไหนนะจะมาทำแบบไอ้นี่ดีกว่าเรื่องที่แบบร้านอาหารเด็ดที่ไม่รู้ไม่ได้นะคะใครเป็นสายกินเหมือนป่านบ้างนะคะก็ติดตามได้นะคะก็จะมีหลากหลายนะคะให้ติดตามได้รับชมกันนะคะเนาะประมาณนี้แต่ว่าก่อนอื่นก็ขอฝากช่องไว้ก่อนเผื่อบางทีนะคะเอ๊ะจะติดตามป่านจากช่องทางไหนนะคะก็อยากจะบอกแบบนี้นะคะว่าถ้าเกิดใครที่ ยังไม่เคยติดตามป่านเลยนะหรืออาจจะมาจากช่องของช่องทางอื่นนะคะก็ฝากสแกนนะคะ QR code ที่อยู่บนหน้าจอนี้นะคะแล้วก็กดติดตามได้ทุกช่องทางแพลตฟอร์มเลยนะคะเพราะว่าป่านนะมีทำช่องตั้งแต่ Facebook นะคะYouTube Instagram TikTok นะคะก็สแกน QR code อันนี้เข้าไปก็จะเจอทุกช่องทางที่สามารถกดติดตามได้นะคะส่วนใครที่อยากจะมาปรึกษานะในเรื่องของการเงินการลงทุนวางแผนการเงินนะคะหรือแม้แต่กระทั่งร่วม มาเป็นทีมงานร่วมทีมกันนะคะเป็นที่ปรึกษาการเงินเหมือนป่านแบบนี้นะคะก็สามารถทักมาได้นะคะมี LINE อยู่แล้วแล้วก็มีเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะฝากแคปติดเอาไว้นะคะแล้วก็ ฝากติดตามกันมาเยอะๆนะคะทุกคน โอเคค่ะประมาณนี้ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะคะก็แวะมาพูดคุยนะได้นะคะเดี๋ยวนะปันขออนุญาตอ๋อโอเคมาประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เป็นน้ำจิ้มก่อนแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะคะ 10:30 น.เหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นฝากกดติดตามกดไลค์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะทุกวัน 10:30 น.จะได้มาเจอกันนะคะใครที่อยากจะมาฟังเสียงสดใสสดใสแบบนี้นะคะเพื่อแบบบางทีอาจจะทำให้ผ่อนคลายจากงานได้นะคะก็ยินดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นติดตามได้นะคะนั้นยังไงวันนี้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันเหมือนเดิมพรุ่งนี้ 10:30 น.ค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ